วันนี้เนี่ยนะครับ คุณทักษิณก็ยอมรับไม่ใช่ครอบงำ
อืม
เขาคือผู้ครอบครอง
อา
ครอบครองนี่เหมือนครอบครองประเทศกับครอบงำประเทศมันต่างกัน ครอบครองมันใหญ่กว่ามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับหมากที่เขาต้องเดินกันเลยนะครับ คือจัดการคุณทักษิณได้ก่อน
อืม
และถึงคิวคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
เพราะฉะนั้นการจะอยู่หรือไปของคุณอุ๊งอิ๊งนั้นมันก็อยู่กับคุณทักษิณ
อืมอืม
คุณทักษิณออกมาเพ่นพ่านเนี่ยนะครับ โชว์วิสัยทัศน์มากเท่าไหร่ นะครับ ก็ไปบดบังคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็สู้ผู้เป็นพ่อไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ ยิ่งเนี่ยนะครับ ความเชื่อมั่นเข้าไปอีก
อา
และความเป็นตัวตนของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่ตอบโต้เร็วนะทั้งสีหน้าอาการท่าทางครบเครื่อง พร้อมที่จะบวกอยู่ตลอดเวลา
อย่างนายกอุ๊งอิ๊งเองก็จะแตกต่างกับคุณอาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบุคลิกก็จะต่างกันเลยแม้เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นบุคลิกของความอ่อนโยน
อืม
นะพูด เพราะนะครับคนจะสงสาร ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณอุ๊งอิ๊งผมก็บอกว่าสองคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีทั้งคู่นะ
ครับ
แต่ละอารมณ์เลยคนหนึ่งเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งเป็นนางร้ายเนี่ย นะครับซึ่ง
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นอย่างนั้นก็ดู
เออๆเออๆครับครับ
บุคลิกของคุณ นะครับ ผมก็นี่ก็วิเคราะห์กันตามเนื้อผ้า